ที่พวกเรา พากันกระทำอยู่นี้ ไม่ว่าจะเป็นการเดินจงกรม การนั่งสมาธิ การ บริกรรมภาวนา อะไรต่างๆ จุดประสงค์ เพื่อต้องการให้ จิตมีความสงบ ปราศจากความฟุ้งซ่าน ไปในอารมณ์ต่างๆ เหตุเพราะว่าความฟุ้งซ่านเกิดขึ้น ย่อมจะเป็นเครื่อง ปิดบัง สติปัญญา การคิดพิจารณาสิ่งต่างๆ ย่อมไม่เกิดความรู้ความเข้าใจ ฉะนั้นจึงมีอุบายวิธี ที่จะทำให้ จิตใจนั้นเกิดความสงบ จึงมีการ ปฏิบัติ โดยวิธีการ เดินจงกรมนั่งสมาธิเป็นต้น พระพุทธศาสนา เป็นศาสนาแห่งปัญญา เป็นศาสนาแห่งเหตุผล ฉะนั้นผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะพุทธบริษัทจำพวกต้น ในปัจจุบันคือพระภิกษุสามเณร จึงมีความจำเป็น ที่จะต้องปฏิบัติ ศึกษาให้เกิดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เพื่อที่จะเป็นแบบอย่าง เพื่อที่จะเอาความถูกต้องนั้น ไปบอกกล่าวไปสอน บริษัทเหล่าอื่นให้เกิดความรู้ความเข้าใจ หากไม่บอกกล่าวในสิ่งที่ถูกต้อง ย่อมจะทำให้การปฏิบัติมีความผิดเพี้ยน เมื่อการปฏิบัติมีความผิดเพี้ยนแล้ว ก็ย่อมไม่ได้ผลที่ถูกต้อง เรียกว่ามีความเพี้ยนกันไปหมด การกระทำในสิ่งต่างๆ ที่เราเห็นอยู่ในสังคม บางสิ่งบางอย่างเป็นสิ่งที่โบราณท่านพากันทำมา เราก็ประพฤติปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านสอน แต่ว่าจะต้องพิจารณาดูว่าได้แฝงคติธรรมอย่างหนึ่งอย่างใดไว้ คือทำแต่ทำตามด้วยความรู้ในวัตถุประสงค์นั้นๆ เช่นในช่วงนี้เป็นช่วงตรุษจีน พี่น้องประชาชนที่มีเชื้อสายจีน ก็จะทำสิ่งต่างๆตามที่บรรพบุรุษได้พากันกระทำมา เช่นมีการไหว้ ในสิ่งที่ตนเคารพนับถือที่เรียกว่าไหว้เจ้า เจ้าตนนั้นตนนี้ บ้าง ไหว้บรรพบุรุษ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย บ้าง หรือไหว้ วัตถุสิ่งของ ที่เห็นกันอยู่เช่น ไหว้รถยนต์ ไหว้อุปกรณ์เครื่องมือทำมาหากิน ไหว้ เตา อุปกรณ์ที่ประกอบ อาชีพ อย่างนี้เป็นต้น เราได้เห็นอยู่ในสังคม แล้วส่วนใหญ่ก็เป็นการทำต่อๆกันมา ถ้าหากเราไม่เข้าใจวัตถุประสงค์ ก็แปลความหมายออกไปผิด การที่ท่านทำสิ่งเหล่านั้น เช่น การไหว้บรรพบุรุษ ก็เพื่อที่จะให้ บุตรหลาน ลูกหลาน ที่มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้ เกิดความสำนึกตระหนักรู้ถึงพระคุณ ที่บรรพบุรุษ ได้ส่งต่อมา เช่น ท่านให้ ชีวิต ร่างกาย ให้เลือดให้เนื้อ เรามาเป็นคน ให้ ทรัพย์สมบัติ บ้านเรือนที่อยู่อาศัย ถ้าหากไม่มีท่าน ได้มอบสิ่งเหล่านี้ให้ แม้เราเกิดมา ความเป็นอยู่ ก็อาจจะไม่สุขสบาย โดยเฉพาะ ถ้าไม่มีพ่อแม่ให้ กำเนิดให้ร่างกายให้เลือดเนื้อจิตใจเรามา เราท่านทั้งหลายก็คงไม่มานั่งอยู่ตรงนี้ ด้วยการตระหนักสำนึกรู้ จึงมีการแสดงออก การแสดงออก ด้วยวัตถุสิ่งของ ในขณะที่มีชีวิตอยู่ ก็ไปเยี่ยมไปหา มีวัตถุสิ่งของข้าวปลาอาหาร ทรัพย์สินเงินทอง ก็นำไป บำรุงให้ท่านได้ รับความสุขสบาย ถ้าหากท่านล้มหายตายจากไปแล้ว เราก็ยังสำนึกรู้ มีการกราบไหว้บูชา ด้วยกิริยาต่างๆ รวมถึงการประพฤติปฏิบัติตน เพื่อจะให้ท่านเหล่านั้นได้รับคำสรรเสริญ เช่นบุตรหลาน ได้รับคำสรรเสริญว่า พ่อแม่ อบรมมาดี แม้ท่านล้มหายตายจากไปแล้ว คนก็ไม่ ติฉินนินทา ว่าลูกพ่อแม่ไม่อบรมสั่งสอน ปู่ย่าตายายไม่อบรมสั่งสอน อย่างนี้เป็นต้น แม้นวัตถุสิ่งของ เช่นเห็นคนเขานำ ผลหมากรากไม้ต่างๆนานา นำไป ตั้ง บูชาสักการะ เตาไฟ อุปกรณ์ทำมาหากิน การทำอย่างนั้น ไม่ได้หมายความว่า อุปกรณ์ เช่นเตาหม้อโถโอชาม เขาจะทำอะไรได้ แต่เป็นการ ทำเพื่อเตือนตัวของเราว่า เราได้รับความสะดวกสบาย ได้มีอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพ ทำให้เกิดรายได้ รถ เรือ ที่เราอาศัย สัญจรไปมาเป็นพาหนะ ได้รับความสะดวกสบาย เป็นสิ่งที่มีพระคุณ ช่วยให้เราเกิดความสะดวกสบายขึ้น เพื่อให้เกิดการตระหนักสำนึกรู้ แต่ไม่ได้หมายความว่าสิ่งเอาไปไหว้นั้น จะเกิดผล ว่า มีวิญญาณหรือมีอะไรสิงสถิตอยู่ แต่เป็นเครื่องเตือนใจให้เรา ตระหนักสำนึกรู้ว่า เราใช้สอยสิ่งเหล่านั้นเราต้องบำรุงรักษา ต้องใช้อย่างดีใช้อย่างมีสติ ไม่ให้เกิดความเสื่อมสลาย ใช้อย่างมีสติ ใช้อย่างระมัดระวัง ใช้อย่างทนุถนอม ก็จะเกิดประโยชน์ ไม่เกิดความชำรุดเสียหายได้ง่ายในอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ อันนี้ล้วนแต่เป็นกุศโลบาย ถ้าหากเราแปลความหมายผิด ก็กลายเป็น คิดทึกทักไปว่า มี ดวงจิตดวงวิญญาณ สิ่งลี้ลับสิงสถิตอยู่ อะไรอย่างนั้น เรียกว่า เป็นการสร้าง อุบายวิธีให้เกิด ความยำเกรง เพื่อจะประพฤติดีๆกับสิ่งเหล่านั้น อีกอย่างหนึ่ง ที่ทุกท่านเคยเห็น ในเรื่องของธรรมชาติ เราก็ให้ความตระหนัก รู้ เช่นมีคน ไปตัดต้นไม้ ทำลายป่า ต้นไม้ดีๆต้นไม้ใหญ่ๆ ก็ไปโค่นทำลาย เอาไม้มา ใช้ประโยชน์บ้างหรือเอาไป ทำไปขายบ้าง เขาก็มีอุบายวิธีให้คนเกิดความยำเกรง เช่นการบวชป่าที่เราได้ยินใช้คำว่าการบวชป่า ก็คือเอา เอาผ้าผ้าเหลือง ไปมัดไปพันเอาไว้กับต้นไม้บ้าง หรืออาจจะใช้ผ้าสามสี ผ้าเขียวผ้าแดงผ้าเหลืองผ้าอะไร ต่างๆนานา ไปผูกไปพันเอาไว้ ต้นไม้ปกติธรรมดาก็คือต้นไม้ แต่ถ้ามีสิ่งเหล่านี้ ไปผูกไปมัดไปพัน คนก็เกิดความความกลัวขึ้นมาโอ้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิงสถิตอยู่ในที่นี้ การที่ จะไปทำอันตราย ทำลาย ก็มีตัวเบรก ไว้ในระดับหนึ่ง ก็ไม่กล้าไปทำลาย อันนี้ล้วนเป็นอุบายวิธี เป็นอุบายวิธี แม้แต่สิ่งเคารพบูชา พระพุทธรูป อันนี้เคยกล่าวให้ท่านทั้งหลายฟังแล้ว ก็เป็นอย่างนั้น ว่าเป็น สัญลักษณ์เป็นรูป เปรียบ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งโดยเนื้อแท้ความจริงเราก็ไม่ทราบว่าพระพุทธเจ้า พระองค์หน้าตาเป็นอย่างไร เพราะว่าเรา เกิดไม่ทัน แต่ก็พอที่จะอนุมานคิดไปได้ว่า พระพุทธเจ้าก็คือ เป็นมนุษย์ มีเลือดเนื้อ มีหน้าตา มีตาหูจมูก ปาก ในสภาพที่เป็นมนุษย์ แต่จะดู ดี มีชาติตระกูล กว่าบุคคลทั่วๆไป ก็เป็นประมาณนั้น แต่คนนึกไม่ออก ก็มีรูปเปรียบเทียบขึ้นมา พุทธศาสนาไป อยู่ในประเทศใดกลุ่มชนใด เป็นเรื่องของงานศิลปะ แล้วก็เป็นการจินตนาการขึ้น ไปต่างๆนานา จึงทำให้พุทธรูป มีลักษณะดังที่เราเห็นอยู่ในประเทศไทย ก็เป็นลักษณะหนึ่ง เป็นของจีนของญี่ปุ่น ก็ลักษณะหนึ่ง ปัจจุบันพุทธศาสนา เผยแผ่ไปในทวีปยุโรป คนในยุโรปในอเมริกาหน้าตา ก็ไปอีกลักษณะหนึ่ง ฝรั่งไปทำพระพุทธรูป หน้าตาก็ออกเป็นฝรั่ง มีดั้งโด่ง โครงสร้างก็เป็นฝรั่ง อันนี้เป็นเรื่องของศิลปะ ก็เป็นไปตาม ชนชาตินั้นๆที่เขาทำขึ้น เรากราบไหว้บูชาก็เพื่อให้จิตระลึกนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้ติดอยู่แค่สิ่งที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้านี้เท่านั้น พระพุทธรูปมีเกศแหลมขึ้นไป เป็นปริศนาธรรมเป็นกุศโลบาย ให้เรา เคารพเทิดทูนว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้มีพระสติปัญญา เฉียบแหลม เฉียบแหลม ปัญญาเป็นเลิศ มีพระกันคือใบหู ที่ยาว ก็หมายความว่า พระองค์เป็นผู้ที่มีความหนักแน่น ในสิ่งที่ฟัง เรียกว่าเป็นผู้ที่มี หูที่หนัก ไม่เป็นผู้หูเบา อะไรเหล่านี้เนี่ย เขามี กุศโลบายให้เราระลึกนึกถึง ดูและพิจารณา ไม่ได้หมายความว่า โอ้มีความศักดิ์สิทธิ์ เพราะมีจิตวิญญาณ ไม่ใช่อย่างนั้น พุทธรูป ไม่ว่าจะปรากฏอยู่ประเทศใด สถานที่ใดวัดใด ก็คือ สิ่งเคารพสิ่งเปรียบเทียบว่านั้นคือ พระพุทธเจ้า ให้เราระมัดระวังในการประพฤติปฏิบัติ เช่น อยู่ต่อหน้าพระพุทธรูป เปรียบเสมือนพระพุทธเจ้าประทับอยู่ตรงนี้ เราต้องมีการสำรวมระวัง กาย วาจา ต้องมีการสำรวมระวังมีสติจะลุกจะยืนจะเดินจะนั่ง ก็ต้องระมัดระวัง ก็ทำให้เราเกิดสติ เกิดสมาธิ เกิดความระมัดระวัง หรือทำเป็นพระองค์น้อยๆห้อยคอ ก็หมายความว่ามีพระพุทธเจ้า อยู่กับตัวนะ เราต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิต ไม่ไป ในสถานที่ ที่ไม่ควร เช่นเข้าบ่อน ไปในสถานที่ที่ทำให้เกิดความเสียหาย หรือตัวเราประพฤติสิ่งที่เสียหาย ไม่ได้ ให้เราระลึกคอยเป็นเครื่องเตือนจิตเตือนใจ เรียกว่าเป็น เครื่องคอย ให้เราระมัดระวังเป็นเครื่องเตือนจิตเตือนใจถ้าหากไม่มีสิ่งเหล่านี้ เราก็ไม่ระมัดระวัง อันนี้ก็อธิบายให้ฟัง ฉะนั้น เราได้เห็นสิ่งที่ บรรพบุรุษโบราณอาจารย์ได้ทำเอาไว้นะ เราก็ประพฤติตามท่านแต่เราต้องประพฤติตามด้วยเหตุด้วยผล ด้วยความเข้าใจ ว่าท่านมีเหตุผลอย่างไร เราทำตามด้วยเหตุด้วยผลด้วยสติปัญญา จึงจะเกิดประโยชน์ ถ้าหากทำ เพราะเห็นเขาทำมาก็ทำตามไป อันนั้นเรียกว่าไม่ทำด้วยสติปัญญากลายเป็นความเขลา ฉะนั้น เราผู้นับถือพระพุทธศาสนา เราประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรม เราประพฤติปฏิบัติตามสิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพากันสอนกันทำมา เราก็ต้องทำด้วยเหตุด้วยผลด้วยสติปัญญารู้วัตถุประสงค์ของการกระทำ ว่าทำอย่างนี้มีวัตถุประสงค์อย่างไร เดินจงกรมเดินทำไม นั่งหลับตานั่งทำไม ทำไมต้องมือขวาวางทับมือซ้าย ทำไมต้องเท้าขวาทับเท้าซ้าย เราต้อง รู้ใน วัตถุประสงค์ อย่างนี้ก็จะเกิดประโยชน์ ในการปฏิบัติ ปฏิบัติกระทำ ด้วยสติปัญญา ไม่ทำด้วยความหลงไหลงมงาย เพราะทำอย่างนั้น ย่อมจะเอาตัวเองไม่รอด ชีวิต จะไปไม่รอด กลายเป็นปฏิบัติด้วยความโง่เขลา ดังที่ปรากฏ อย่างแพร่หลายอยู่ในสังคมปัจจุบัน อันนี้ก็ขอฝาก เป็นข้อคิด สืบต่อไป
ให้ความแผ่เมตตา สัพเพสัตตา สัทธาภวันโต อเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กตังปุญญังพลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด